ดูข่าวใหญ่ของโลกนะครับ เรื่องของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนะครับที่รัฐพิธีบรมศพ คนทั้งโลกนะครับได้ดูภาพข่าวสำคัญนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันแรกของรัฐพิธีประดิษฐานพระบรมศพ ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนะครับโดยเจ้าฟ้าหญิงแอน พระราชมกุมารีนะครับทรงถวายความเคารพพระราชมารดาผู้ทรงล่วงลับครับ
ค่ะ
ด้วยการถอนสายบัวขณะที่มีการเคลื่อนหีบพระศพนะครับด้วยไม้โอ๊กเข้าไปประดิษฐานที่ห้องพระโรงของพระราชวังฮอลลีวูดเฮาส์ครับที่ประทับซึ่งเป็นทางการของกษัตริย์อังกฤษในเอดินบะระ
นี่ นี่ค่ะ
นะครับเมืองเอกของสกอตแลนด์ครับพระราชวังฮอลลีวูดเฮาส์ซึ่งก่อนหน้านี้ขบวนพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองโดยทางรถยนต์เริ่มออกเดินทางออกจากปราสาท บัลมอรัลครับซึ่งใช้เวลาเคลื่อนอย่างช้าๆจากเมืองอเบอร์ดีนเข้าสู่เมืองดันดีแล้วก็เพิร์ธก่อนเดินทางถึงเอดินบะระรวมใช้เวลาหกชั่วโมงท่ามกลางพระสงฆ์นิกรนับหมื่นคนครับรอเฝ้าชมขบวนแล้วก็ถวายความอาลัยตลอดที่ขบวนพระบรมศพเคลื่อนผ่านด้วยนะครับสำหรับพิธีต่อไปก็จะมีการเคลื่อน ขบวนพระบรมศพไปที่วิหารเซนต์ไจลส์ในเมืองเอดินบะระในช่วงบ่ายนะครับโดยสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สองที่สามแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ร่วมเสด็จพระราชดำเนินในขบวนพระบรมศพนี้ด้วยเมื่อเข้าไปประดิษฐานที่วิหารเซนต์ไจลส์แล้วก็จะมีพิธีทางศาสนาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมเปิดให้กับประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะพระบรมศพและก็ถวายความอาลัยได้ครับอืม
ค่ะสำหรับพระราชพิธีครั้งนี้นะคะจะกินเวลาทั้งหมด สี่ วันค่ะก็ถือเป็นรัฐพิธีประดิษฐานพระบรมศพซึ่งยาวนานสมพระเกียรติมากๆนะคะช่วงเช้าวันที่
อืมครับ อืมครับ
สิบเก้า ก็มีขบวนอัญเชิญหีบพระศพไปยังวิหารเวสต์มินสเตอร์ค่ะก็เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งรัฐบาลจะประกาศให้เป็นวันหยุดราชการหรือเป็นวันหยุดธนาคารด้วย
อืมครับ
และคุณสุวิทย์ลองนึกภาพนะคะว่าในงานพระบรมศพนั้นจะต้องมีการนำเชิญเรียนเชิญผู้นำจากนานาประเทศมาร่วมพิธีอย่างคับคั่งค่ะโดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการนี้แล้วจะมีการอัญเชิญหีบพระบรมศพไปประกอบพิธีที่ฝั่งโบสถ์น้อยเซนต์จอร์จ
เออ อืมครับ เออ อืม
ในปราสาทวินเซอร์ด้วยค่ะ
โอ้ครับ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง